หิวนมเหรอลูก มา มา กินนม แม่กินนม เมียวหิวนม เมียวใช่ไหม นม นม อ่านไป นม นม อ่ะนม เมียวเมียว หิวนมใช่ไหมลูก อ่ะไปกินนั่นนั่นนั่นนมนมนม หิวนม ฉันหิวนม อันนี้เขาเป็นแม่นะคะ เป็นแม่ที่ให้นมลูกนะคะ น้องเหมียวนะคะ เหมียวเหมียวให้นมลูกนะคะ เหมียวเหมียว เหมียวเหมียวหม่ำหม่ำนมลูกหม่ำหม่ำนี่นะคะ เห็นไหมนี่นมเขานะคะ นี่นมนมนมเขา เขาต้องให้นมลูกนะคะ โอเคเมียวเมียวเมียว หม่ำหม่ำนมเลยลูกหม่ำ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 นะคะ เขา ดื่มนมเก่งมากเลยค่ะ เหมียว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 ของมี เหมียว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 ดื่มนมนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะดื่มนมแบบนี้นะคะ ดื่มทุกวันนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแมวที่ดื่มนมเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะเขามีลูก4คน โอ้ยสะบัดลูก โอเค ดื่มนะคะเหมียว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 ดื่มแล้วลูกหนึ่ง มัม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  มัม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  <laughs> ชอบแล้วก็ชอบมาให้จับนะคะ ให้จับคอนะคะ ชอบมาเล่นนี่ เล่นด้วย นะคะ เขาชอบถ้าเราเอายื่นมือไปแบบนี้นะคะ เขาก็จะเอาหน้าเขามาให้เรา กอดนะคะ แบบนี้ค่ะ เขาก็จะมาให้เรา จับหัวลูบหัวเขานะคะ เขาชอบดื่มนมมากๆเลยค่ะ ให้เขาดื่มนมนะคะ